เดี๋ยวไปพูดคุยกับคุณสุเชษฐ์สุขแท้
ครับ
รองกรรมการผู้จัดการฝ่าย Media Marketing จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL สวัสดีครับพี่สุเชษฐ์ครับ
สวัสดีครับคุณบุรพาคุณสุรชัยครับผมเจอทั้งสองท่านนี่เหมือนผมโชคดีทุกครั้งเลยนะฮะ
ครับ ครับ
อืม ยังไงฮะ
ตลาด reverse กลับทั้งนั้นเลยฮะเพราะว่าตลาดใน ญี่ปุ่นนั้นขึ้นมาห้าหกแปดนะครับแล้วก็ตลาดในสหรัฐอเมริกาก็โอเคฮะในระดับหนึ่งที่รับได้นะครับแล้วก็ดูจากฟิลิปปินส์ดูจากมาเลเซียดูจากไต้หวันดูจากฮ่องกงนะครับก็เป็นลักษณะของการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเมื่อวานนี้ตลาดทั้งตลาดทั้งวัน
ครับ
กลัวกังวลว่าญี่ปุ่นลงไปค่อนข้างเยอะนะครับลงไป หนึ่งพันสี่ร้อย เนี่ยตลาดจะเอาไม่อยู่แต่ก็สามารถยืนได้ในระดับหนึ่งนะครับวันนี้เนี่ยญี่ปุ่นกลับมาละ
อืม
นะครับในขณะที่จีนกับฮ่องกงปิดนะครับแล้วก็ปิดยาวเลยนะครับเพราะนั้นเนี่ยก็จะเหลือญี่ปุ่นมาเป็นตัวที่ compare ในแง่ของตัวตลาดในขณะที่ตลาดต่างประเทศในแง่ของตัวในยุโรปที่อ่อนตัวลงไปก็เป็นเรื่องของสถานการณ์ในยุโรปทั้งหมดเองนะครับมีเรื่องหนึ่งที่เพื่อนนักลงทุนทุกท่านที่ดูรายการอยู่เนี่ยต้องติดตามก็คือสถานการณ์ที่อิสราเอลกับเลบานอนนะตรงนั้นต้องติดตามหน่อยนะครับอันนั้นผมว่ามันมี มันมีประเด็นที่ต้องต่อเนื่องนะเพราะว่าความรุนแรงเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีความกังวลระหว่างตลาดในต่างประเทศอ่านข่าวในตลาดในต่างประเทศแล้วเนี่ยมีความรู้สึกว่ามีความกังวลกันเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม
นะครับอันนี้อาจจะเกิดขึ้นส่งผลทำให้ตัว อุตสาหกรรมในแง่ของน้ำมันในแง่ของถ่านหินที่จะเข้าสู่ในปลายปีจะได้รับเครดิตมากขึ้นในขณะที่ อุตสาหกรรมหนึ่งที่ได้รับเครดิตในขณะนี้ที่ตลาดหุ้นฮ่องกงของของสิงคโปร์ของฮ่องกงของญี่ปุ่นนะครับก็เป็นราคายางนะครับที่มีการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและทำ new high ใหม่นะครับก็ลองตามในอุตสองอุตสาหกรรมนี้ดูครับในแง่ของตัวเซ็ตเองทาง ASL มองดัชนีตลาดทรัพย์นั้นมีจุดทดสอบ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ครับจุดรับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ นะครับในขณะที่ตัวหุ้นเนี่ยมันมีการฟื้นตัวกลับเมื่อวานนี้ในกลุ่ม leasing นะครับในตัว MTC นะครับก็งาน research ออกงาน MTC มาปิดไปที่ สี่สิบเก้าบาทห้าสิบสตางค์บวกไปบาทหนึ่งเนี่ยนะครับก็มีแนวต้านอยู่ที่ระดับประมาณสักห้าสิบสี่บาทนะระยะกลางห้าสิบบาทจะสั้นมากไปฮะแต่ห้าสิบสี่บาทเนี่ยเป็นเป้าหมายระยะกลางนะจุดรับสำคัญก็ยืนอยู่ตรงนี้ฮะสี่สิบแปดบาทสี่สิบเก้าบาทเนี่ย อุตสาหกรรมอีกตัวหนึ่งเป็นอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับ การซ่อมแซมบ้าน DOHOME ฮะ
อืม
สิบเอ็ดบาทสามสิบ ตรงนี้เป็น DOHOME เป็นลักษณะของการเก็งกำไรผลการดำเนินงานออกมายังไม่แจ่มมากนักแต่ตัวหุ้นมีลักษณะโดดเด่นในแง่ของตัวเก็งเก็งกำไรนะครับเพราะนั้นให้แนวต้านที่ระดับการเก็งกำไรไว้อยู่ที่ระดับ สิบเอ็ดบาทแปดสิบ ถึง สิบสอง บาทนะครับจุดรับที่สำคัญอยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด บาทนะเป็นจุดรับตัวที่สามอ้าวงาน research ออกเป็น NER มาแล้วฮะห้าบาทสามสิบห้าสตางค์ราคา ราคาผลิตภัณฑ์ยางในต่างประเทศมีทำ new high นะฮะเพราะฉะนั้นตัวสีตาตัว NER ก็จะได้รับผลพวงค่อนข้างดี ห้าจุดสามห้า จุดรับ ห้า บาท จุดต้าน หก บาทนะครับ ห้าบาท ห้าสิบ รับแรกต้านแรกนะครับแล้วก็ไปทีนึงเนี่ยถ้าไม่กริ่งเกงห้าบาทแปดสิบก็ไปหกบาทเลยนะ ฝากไว้อีกกลุ่มหนึ่งนะฮะตัวนี้เนี่ยฝากตัวสีตังเมื่อวานนี้สีตังก็ขึ้นมาโดดเด่นนะครับแล้วก็ เอสซี
อืม
จี จี ตัวสุดท้ายนั้นเป็นหุ้นที่ตัวอ๋อไม่ใช่สุดท้ายเลยตัวที่สี่ TASCO นะอันนี้มาพร้อมกับการบำรุงรักษานะครับเจ็ดสิบบาทเอ้ยขอประทานโทษยี่สิบบาทนะยี่สิบบาทเป็นแนวต้านที่สำคัญสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับสิบแปดบาท สิบแปดบาทห้าสิบลองดูครับตัวสุดท้ายเป็น BGRIM หุ้น BGRIM เนี่ยมีลักษณะอย่างหนึ่งคือซึมขึ้นมา
อืม
ตามตามรอบของตัวกลุ่มอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็น จี พี เอส ซี เป็นตัวของกราฟนะครับตัว BGRIM นั้นดูลักษณะโดดเด่น BGRIM โดดเด่นมากในแง่ของตัวราคาที่จะ reverse กลับนะครับ
อืม
ที่ระดับราคาที่ยี่สิบสี่บาทเนี่ย reverse กลับเนี่ยยี่สิบห้าบาทเพราะตัวหุ้นเนี่ยลงมาจากเอาใกล้ๆคือสามสิบบาทไกลๆคือสี่สิบบาท นะครับเพราะนั้นในตัว BGRIM ในผลการงานรอบนี้เนี่ยในแง่ของการอ่านข่าวเมื่อวานนี้จากข่าวหุ้นเนี่ยนะฮะมันมีลักษณะที่จะได้กำไรกลับเข้ามาในตัวของ BGRIM เพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นตัว
อืม
BGRIM ก็ควรจะกลับขึ้นไปเล่นที่ระดับสามบาทอย่างเดิมอ่าสามสิบบาทอย่างเดิมนะครับเพราะฉะนั้นระดับราคาณวันนี้ยี่สิบสี่บาทเนี่ยเป้าหมายแรกก่อนยี่สิบห้าบาทยี่สิบเจ็ดบาทสามสิบบาทกับสามอ่าฮะงาน research ออกงานครั้งนี้ออกมา Stock Pick นั้นเป็น MTC ครับให้ราคาเป้าหมายห้าสิบบาท แนวโน้มของประเด็นที่สำคัญสำหรับการลงทุนของฟอเฟตไม่รีบร้อนเชื่ออัตราดอกเบี้ยเงินกองทุนวายุภักษ์จะเข้า
อืม
นะครับแล้วก็ติดตามสถานการณ์ในตะวันออกกลางด้วยนะครับว่าสถานการณ์ในตะวันออกกลางนั้นเป็นอย่างไรดัชนีตลาดทรัพย์ทาง SET Index นั้นของทาง ASL มองนะดัชนี หนึ่งพันสี่ร้อย จะแกว่งระหว่าง หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ กับ หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบ นะครับว่าจะแกว่งลักษณะนั้นวันนี้ลงมาดูครับว่าจะสามารถทะลุผ่านไปได้หรือเปล่าจริงๆแล้วผมคาดหวัง
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย จุดเมื่อวานนี้นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วย
อืม
หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด ก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ก่อนแล้วกัน
อืม
นะครับดูว่าตลาดจะสามารถไปได้มากน้อยขนาดไหนยังจำได้อยู่ครับว่า หนึ่งพันห้าร้อย เป็นเป้าหมายของผมอยู่ลองดูครับกลางเดือนนี้จะสามารถสำเร็จเศรษฐกิจได้หรือเปล่าเพราะว่าผลการงานกลุ่มอุตสาหกรรมแบงก์น่าจะดีขึ้น
อืม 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 อืม
เม็ดเงินที่เข้าสู่ในระบบ หนึ่งหมื่น บาทหรือต่อไปจะมี ห้าพัน บาทถ้าแจกใครกันแล้วแต่มันจะทำให้ตัว C
ครับ
นะ consumption เป็นการเพิ่มมากขึ้นได้ครับผมโอเคครับ
อืมอืมนะครับเอะพี่สุเชษฐ์ถ้าดูจากวันนี้เองไทม์ไลน์สำคัญคือเงินจากกองทุนวายุภักษ์เนี่ยวันนี้ก็จะเริ่มเข้าตลาดวันแรกแล้วก็ถ้าดูจาก
ครับ ครับ
ตลาดหุ้นของเราสี่วันทำการที่ผ่านมาเนี่ยติดลบตลอดเลยนะฮะเอ๊ะตรงนี้เนี่ยมันจะบ่งบอกในแง่ของการ rebound กลับได้ขนาดไหนมากน้อยแค่ไหนแล้วหุ้นตัวไหนที่เป็นเป้าหมายยังไงบ้างไหมครับคุณสุเชษฐ์
ผมมองในแง่ร้ายนะฮะว่าตลาดหุ้นไม่ขึ้นเป็นเพราะว่ากองทุนวายุภักษ์เนี่ยฮะต้องการเก็บหุ้น
เออ
<laughs> ผมมองในแง่ร้ายนะแต่สังเกตอย่างหนึ่งครับว่าเวลามันลงแล้วเนี่ยนะฮะมันไม่ได้ลงหนักลงล้มล้มหายตายจาก
นะครับ ครับ อืม
มันลงแล้วยืน
อืม
ลงแล้วยืนที่นักเทคนิคเขาบอกว่าลงแล้วออกด้านข้าง นะเป็นลักษณะอย่างนั้นจะมากกว่าเพราะนั้นเนี่ยผมคิดว่าต่อพอวายุภักษ์เก็บของได้ในระดับหนึ่งแล้วนะครับก็คงจะกลับในทิศทางนี้เพิ่มขึ้นผมเชื่ออย่างนึงครับวายุภักษ์ไม่ได้ซื้อของแพงแน่นอน
ครับ อืม อืม
แล้วก็ว่าในสมัยอาจารย์มารวยเนี่ยกองทุนที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะซื้อถือยาวแล้วก็จะเก็บเป็นเสถียรภาพของตัวตลาดในแต่ละตัวหุ้นด้วยเพราะฉะนั้นเราจะเก็บว่าหุ้นในตัวเมนหลักใหญ่
อืม อืม อืม
ดูแบงก์อยู่ดีๆแบงก์ก็กลับขึ้นมาได้นะครับลงไปเล่นข้างล่างเสร็จก็ดึงกลับขึ้นมาก็เหมือนกันฮะผมว่าปูนใหญ่ก็เหมือนกัน
ครับ อืม อืมอืม
นะครับผมว่าอุตสาหกรรมที่น่าจับตาอีกอุตสาหกรรมหนึ่งคืออุตสาหกรรมปิโตรเคมปีหน้าจะโดดเด่นนะปีหน้าจะโดดเด่นมากเพราะนั้นตัว
อืม
จี ซี ยังไม่ค่อยขยับเยื่อนเท่าไหร่นะ พี ทีจี
ครับ
ซี ระดับราคาหุ้นยังไม่ทะลุระดับสามสิบบาทขึ้นไปเนี่ยผมว่าน่าสนใจครับลองพิจารณาดูครับผมครับ
อืมอืมนะครับครับนะฮะ ครับ
อ่ะโอเคครับพี่สุเชษฐ์วันนี้กราบขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับนะฮะ
คุณสุเชษฐ์สุขแท้จากบริษัทหลักทรัพย์ ASL ครับ
ครับก็ดูกรอบวันนี้ฮะก็ดูในแง่ของแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ แนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะครับขณะเดียวกันหุ้นที่คุณสุเชษฐ์ให้ไว้ก็หลายหุ้นด้วยกันนะฮะไม่ว่าจะเป็น MTC นะครับรับ สี่สิบแปด ต้าน ห้าสิบสี่ DOHOME นะฮะรับ สิบเอ็ด บาทนะครับต้าน สิบเอ็ดบาทแปดสิบ NER นะครับรับ ห้า บาทนะครับต้านหก หกบาทนะครับตัวของ TASCO นะครับรับ สิบแปด ต้าน ยี่สิบ แล้วก็ตัวของ BGRIM นะฮะแนวต้านอยู่ที่ ยี่สิบสี่ บาทนั่นเองนะครับ